ของผู้สูงอายุถามว่าของผู้สูงอายุมีมาตรฐานเลย
สวัสดีครับวันนี้สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออบ่บ่แน่นก็สร้างน้ำสำหรับผู้เฒ่าคือแน่นบ่
ครับองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะก็ได้จัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ
ก็คือถามว่าของเล็กหน่อยเนี่ยโอ้ยจักสิเพ่อยู่ไรบ่ว่าแต่ของผู้เฒ่าเนี่ยเพิ่นต้องมีแนวเฮ็ดให้มันแน่นนะครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ วันนี้ใครมา
ก็นั่นแหละคือประโยชน์หลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็นอาชีพพัฒนาอาชีพ
วันนี้ผู้ใหญ่บ้าน
คือแล้วเทื่อเฮา
สมพรอินทนูนะครับ
เฮา ถ้าจักตอกได้ซ้ำนึงจังซี่
ขับรถผ่านมาพอดีนะครับเลยให้
เฮาก็สามารถคุยกับเพิ่นว่าเฮาอย่าไปบ่ต้องอายเนาะ
ช่วยมาพบปะกับนักเรียน ผู้สูงอายุนะครับ วันนี้ก็มา
เฮามีถือว่ามีมีมีดมีมีดฟันน่ะ
หลายท่านนะครับ
มันเข้าโรงเรียนมีมีดมีมีดถามปลาเลย
ครับก็อีกเป็นอีกนโยบายหนึ่งนะครับ ที่
โอ้ยว่าหน้าตุ้ย
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเก่าขามนะครับ
เฮ็ดแขนให้ผมแน่ จักตอกก็จักได้อยู่ดอกแต่มันบ่งามหาเครื่องจักรไปให้แน่เลย
โดย ท่านชาตรีศรีปรีชาตานะมีนโยบาย
ส่งเอาส่งเอาเด็กครับอุ้ยเขามีเครื่องจักรเครื่องจักรเครื่องหยัง
นะครับที่จะให้นักเรียน ให้มีนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มาพบปะพูดคุยนะครับ
ของผู้เฒ่า บาดนี้ถ้าเฮาเฮ็ดได้แล้ว เนาะผู้สูงอายุเฮาเฮ็ดได้แล้ว
ครับ ออกกำลังกายนะครับมีกิจกรรมร่วมกันนะครับเป็นนโยบายหนึ่งของท่านนายกนะครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง
หนึ่งเฮาได้เงินสองเฮาได้โง่ บาดลูกหลานก็สิมาเฮาก็สิได้ ถ่ายทอด มันมันเป็นกระบวนการของสัตว์
นะครับ
ถ้ามันได้ดีเด้สมมุติมันดีแต่ว่าเฮาอย่าไปอายอย่าไปยาก
นี่ผู้ใหญ่สมพรอินทนูนะครับตอนนี้ จะไปไล่นะครับ โดนเรียกตัวมาด่วนนะครับก็นำมาพบปะกับนักเรียน
อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อก็มาเนี่ย นะครับบางเทื่อก็
โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเก่าขามนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศ
มีแนวกินแซ่บห่อมาสู่กันกิน อันนี้คือ
การดำเนินกิจกรรมของเรานะครับเราเน้นสนุก
สิ่งที่เฮาเฮ็ดว่าเฮ็ดมันม่วนเฮ็ดให้มีความสุข
ลุกนั่งสบายนะครับ
ก็เฮ็ดได้ นะครับ
ให้ผู้สูงอายุ
ผมก็
นะครับ
ก็ก็คือสีแล้วคือเก่านี่แหละเนาะคือพ่อแหละเพราะว่าเราเพิ่นเติม
เป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้สูงอายุติดสังคมนะครับไม่อยากให้ติดบ้านติดเตียงกันนะครับ
นะครับบางเทื่อผมก็จำใจฟังเลย
ก็
บางเทื่อผมก็เออผมนี่ก็จะบอกจะฟังเขาว่าโอ้โหพี่ลีบอกฟังออกว่าเอานะ
ขอกันอาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับให้มาพบกัน ทุกวันพุธนะครับ
จักบ่อยากฟังหรือบ่อยากฟังแต่ว่าอย่างเดียว
ผู้ใหญ่สมพรนะครับวิทยากรมืออาชีพนะครับ
เนาะ ผมบ่ได้
นะครับ
ครับ
ขับรถผ่านมาจะไปตัดหญ้าที่นานะครับ
อันว่าประสบการณ์เจ้าของก็จากสามมื้อสามคืนก็บ่สั่นคำเก่า
ก็เรียก ให้มาช่วยนะครับพบปะกับนักเรียนผู้สูงอายุนะครับ
อายุผมว่า บ่หันไปบอกนิทานดอก
นะครับ
อันลูกหลานมามานอนอยากฟังพ่อใหญ่เว้า
ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่สมพรอินทนูอย่างสูงนะครับ
เว้าชีวิตเจ้าของตั้งแต่ลูกเกิดตั้งแต่